สวัสดีครับ ผมสมควรหยุดสนอง กำนันตำบลเขารวก ตำบลเขารวก อำเภอลำสนธิ จังหวัดลพบุรี ผลการดำเนินงานของตำบลเขารวก สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอลำสนธิ จัดทำ MOU การขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็งระหว่างนายประสานมิตรอมรักษ์นายอำเภอลำสนธิ กับกลไก 7 ภาคีเครือข่ายในอำเภอลำสนธิ เพื่อขับเคลื่อนตำบลเขารวก ให้เป็นตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ใน 3 มิติ ได้แก่ มิติด้านความมั่นคง มิติด้านความมั่งคั่ง และมิติด้านความยั่งยืน ด้านความมั่นคงทางอาหาร ครัวเรือนในตำบลเขารวก มีการปลูกผักสวนครัวทาน เช่น มะเขือ พริก มะละกอ ตะไคร้ เป็นต้น ถ้าเหลือก็แบ่งปันเพื่อนบ้าน ถ้ามีมากก็จำหน่ายสร้างรายได้ให้กับครัวเรือน ทุกครัวเรือนในตำบลเขารวก มีอาชีพ มีรายได้ มีการออมเงิน มีบ้านอยู่อาศัยที่มั่นคงและแข็งแรง และก็มีความพร้อมในการรับมือกับภัยพิบัติ เช่น ประกาศเสียงตามสาย ให้คนในตำบลทราบ พร้อมแจกเบอร์ หรือเบอร์สายด่วนไว้ติดต่อเผื่อมีเหตุฉุกเฉิน ตำบลเขารวกมีกิจกรรมจิตอาสา เพื่อสร้างความสามัคคี ปรองดองให้คนในตำบล และมีการสร้างประชาธิปไตยโดยการจัดเวทีประชาคม ให้คนในตำบลเขารวกเข้าร่วมเสนอความคิดเห็น เพื่อพัฒนาตำบล ในส่วนของการบริหารจัดการชุมชน ตำบลเขารวกได้รับการคัดเลือกให้เป็นตำบลที่สร้างนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลง และเป็นตำบลสารสนเทศต้นแบบปี 2564 ด้านความมั่งคั่ง ตำบลเขารวก มีกองทุนชุมชน เช่น กองทุนแม่ของแผ่นดิน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต กองทุนหมู่บ้าน เป็นต้น ส่งเสริมให้คนในตำบลมีการออมเงิน และให้สมาชิกกองทุนกู้ไปเป็นทุนในการประกอบอาชีพ มีร้านค้าชุมชน บ้านเขารวกน้อย ปั๊มน้ำมันชุมชนเพื่อการเกษตร บ้านเขารวกน้อย โดยกิจกรรมเหล่านี้ส่งผลให้มีเงินปันผลให้สมาชิกทุกๆปี ด้านความยั่งยืน คนในตำบลเขารวก น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ เรียนรู้ที่จะพึ่งพาตนเอง นำวัตถุดิบในชุมชนมาสร้างเสริมรายได้ เช่น การทำพริกแกง การทำหมูส้ม เป็นต้น ตำบลเขารวกมีศูนย์เรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ระดับอำเภอ ส่งเสริมให้ประชาชนที่มีความสนใจ เข้ามาศึกษาดูงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้นำไปประยุกต์ใช้ และเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตที่ดีต่อไป ตำบลเขารวกได้จัดประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็ง เพื่อร่วมวางแผนการพัฒนาสร้างความเข้มแข็งใน 3 มิติ รวมทั้งการติดตามประเมินผล และประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานผ่านช่องทางต่างๆ ได้แก่ เว็บไซต์หน่วยงาน กลุ่มไลน์ เฟซบุ๊ก ตำบลเขารวกร่วมใจใฝ่คุณธรรมน้อมนำศาสตร์พระราชา